วันนี้ผมบอกว่าผมอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่ครับ
ไอ้นู่นสตรอเบอรี่ครับแต่ไอ้นี่ครับ
สตรอเบอร์รี่
นะครับทุกคนเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับ ทุกคนครับแดงเถือกเลยครับทุกคนครับนี่สุกแล้วลูกนี้ครับทุกคนครับฮะน้องพอดีเจอลูกเลยกินเลยเหรอลูก สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายชิวเช no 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 วันนี้ผมบอกว่าผมอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่ครับ ไร่สตรอเบอรี่อะไรครับผมไร่สตรอเบอรี่ ข้าวฟ่างนะครับ
อ๋อ
เรามาดูกันดีกว่าว่า ตอนนี้เนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ยเขาเป็นลูกหรือยังครับ
ครับในช่วงนี้ช่วงตุลานะครับ
ไอ้นู่นสตรอเบอรี่ครับแต่ไอ้นี่ครับ
สตรอเบอร์รี่
ไหนครับไหนครับน้องฟาเดียจะพาไปดูนะครับทุกคนครับเดี๋ยวไปดูเลย
อย่าจับนะครับอย่าจับอย่าจับครับ
อย่าจับน้องฟาเดียอย่าจับนะ น้องฟาเดียเชิญดูเลยนะชี้ดูโอ้โห ใกล้ๆนะโอ้นี่เป็นลูกแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะเป็นดอกนี่มีดอกหลายดอกอยู่เนาะ
ไม่มีอันนั้น
ตอนนี้
มีสองดอก
โอ้นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกสอง
ครับ
ในดอกสามอ๋อนี่ดอกสาม ดอกหนึ่งฮูสันจงลองดอกสองฮูสังจีลีดอกสาม อันนั้นจอกก็ไม่ใช่ดอก
โอ้
คือจริงๆเนี่ยตั้งใจว่าจะลงมาชิมสตรอเบอรี่ให้ทุกคนดูเขาว่าเก็บจากต้นเนี่ยเป็นยังไงครับ ไอ้มีลูกนะครับทุกคนครับโอ้ยลูกนะครับทุกคนเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับ ลองดูครับ สตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวจะลองชิมดูครับ 1 2 3บิสมิลลาห์
เป็นไงครับ
เปรี้ยว
<laughs>
อันนี้ชัดจิ้มอันนี้อะไรมา
ก็ไปหยิบอันไหนก็มันยังไม่สุกอะครับผม
เปรี้ยวจริงๆ
<laughs> ถึงกับน้ำตาไหล
น้ำตาไหล
<laughs> ถึงกับน้ำตาไหลเลยใช่ไหมครับ <laughs> อย่าพูดเล่นสิครับไม่เอาครับผม
หวานเจี๊ยบๆเลยครับทุกคนครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็คือฝั่งนี้เขาจะปลูกสตรอเบอรี่กันเยอะนะครับ จริงๆแล้วน้องฟาเดียเนี่ยก็ชอบกินลิ้นจี่ครับเอ้ยสตรอเบอรี่ครับ ป้าป้าก็เลยแวะให้ครับตรงนี้ก็คือเพื่อที่จะให้ น้องฟาเดียได้กินนะครับเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวผมเห็นแดงๆอยู่ลูกนึงครับเดี๋ยวเดินมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดู ทุกคนครับแดงเถือกเลยครับทุกคนครับนี่สุกแล้วลูกนี้ครับทุกคนครับซูมใกล้ไปไหมครับโอ้
นี่ค่ะทุกคนฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ลูกนี้ ฝั่งไหนฝั่งไหนน้องฟาเดีย ฝั่งนี้มีด้วยเหรอ
ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อนี่โอ้โหดูสินี่ดูสิ
โอ
แล้วก็ฝั่ง้นี้ด้วยค่ะทุกคน
โอ้
โอ้นี่เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้โอ้จ่อๆเลยครับโอ้โหฝั่งไหนอีกน้องฟาเดียไหนฝั่งไหนอีก เดี๋ยวน้องฟาเดียจะพาไปดูนะครับโอ้โหเดี๋ยวน้องฟาเดีย น้ำลายย้อยน้องฟาเดียจะพาเราไปดูนะครับอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะน้องฟาเดียเจอลูกเลยกินเลยเหรอลูก โอ้ น้องฟาเดียเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง โอ้ หวานเหรอลูก น้องฟาเดียเก็บจากต้นเขาฉีดยาหรือเปล่าอ่ะลูก
ฉีดค่ะ
ฉีดยาแล้ว
<laughs> เนี่ยเนาะเด็ก นี่แหละครับเด็กครับ
เขาฉีดยาเลยน้องฟาเดีย
<laughs> มานี่ตรงนี้ครับ
ทุกคนครับ เราก็เจอลูกที่มันก็จะมีลูกที่สุกบ้างเป็นปลายนะครับนี่เรามาดูอีกต้นนึงครับนี่ นี่เดินมาเลยสิเดินมาเลยสิ
นี่ฝั่งนี้ก็มีครับผม
อุ้ยนี่ดูสิ
น้องฟาเดียนี่
มานี่ก่อนค่ะนี่ค่ะมีลูกแดงๆมาเล็กด้วย
ไหนลูกอ๋อนู่นเล็กแดงเหรอโอ้ลูกใกล้เลยนี่
อ๋อนี่ครับค
มาคนนึง
ือต้นสตรอเบอรี่เริ่มจะออกดอกออกผลแล้วนะครับ
ดูสิค่ะเราเจอแบบนี้
อ้าวเจอคะไหนนะเอาปิดมาดูดิ
เป็นไงบ้างครับลูกรสชาติดูมั้ง
หวาน
หวานเหรอเปรี้ยวมากๆมีเปรี้ยวบนมา
ไม่มี
โอ้โห ไอ้ข้างบนนะครับมันจะเป็นภูเขานะครับไอ้เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเนี่ยอย่าให้ลูกตรงนั้นก็ยังมีอีกลูกนะครับที่ลูกสุกแล้วนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวคืออย่างนี้ สำหรับใครที่จะมานะครับผมแนะนำว่าเดือนหน้าเนี่ยสตรอเบอรี่น่าจะขึ้นมาเยอะแล้วก็น่าจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้ละปลายเดือนเพราะสตรอเบอรี่เนี่ยเขาจะเป็นผลไม้หน้าหนาวถ้าเกิดยังไงเราเห็นกันชัดๆหน้าหนาวเวลาหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยผิวเราจะแห้ง
อ่า
เกี่ยวไหมครับผลไม้
ไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว
<laughs> คือมันสตรอเบอรี่จะเป็นผลไม้ของฤดูหนาวเมื่อเป็นผลไม้ฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะสุกตอนหน้าหนาวพอดีเลยครับเพราะฉะนั้นใครที่มาเดือนพฤศจิกาหรือว่าธันวายนเนี่ย
ธันวาคมครับผม
เอาใหม่ครับพฤศจิกาคมหรือว่าธันวายน
เฮ้ยไม่ใช่ คมครับผม
อ๋อคมนะครับ
โอ้
ก็จะได้ อาจจะมาได้เก็บกินที่สวนเลยครับ
ใช่ครับเพราะตอนนี้กำลังออกแล้ว
ใช่ครับ
แต่เริ่มทยอย
แล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาก็มาได้นะครับที่นี่ก็เป็นกาญจนบุรีนะครับแต่ว่ามันมีหลายที่ที่คนสามารถไปที่ไหนก็ได้ที่ก็มีปลูกเยอะๆครับ
แต่หนูอยากเด็ดอีก3 ลูก
อ๋อ แล้วเราก็ลากันไปด้วยภาพสวยๆของน้องฟาเรียเด็ดลูกสตรอเบอรี่กินกันดีกว่าครับทุกคนครับ
ไหนคะไหนคะเด็ดหรือยังอ๋อเด็ดแล้วเหรอคะ อ๋อ
นี่เราขออนุญาตเจ้าของสวนมาแล้วนะครับก่อนที่เราจะมาเด็ดกินนะครับ
ครับผม เย้บ๊ายบาย
อย่าลืม ฝากกดไลค์
กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Nachew Channel ด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องอีกช่องหนึ่งช่องอะไรจ๊ะ
ครับ
มีฟาแฟมิลี่ด้วยค่ะ
โอเค
ครับสวัสดีครับ